ไม่เป็นไรหรอก น้องเขาไม่เล่นกัน
อืม
หา
เขาไม่หรอเขาไม่หรอ
หา
เน่ได้กี่ที่ เน่ อยู่ไหนเราอยู่ไหน
หาพ่อพ่ออยู่ไหน เอาตีตีขามาทางนี้ลูกเอาตีขามาตีขามา
เอามือมือไวนี้มือมือด้วยมือด้วยครับครับอ่ะเออเออ
ตีขา
อืม
พี่ภูเอาพี่ภูไปด้วยสิลูก ลูกกายเอาน้องภูไปด้วยสิลูกจับมือกันไป
อ่ะเล่นพอแล้วเหรอลูก
น้องอยากถ่ายรูป
อ๋อพี่ภูมิมันไปได้แล้วตอนเนี้ยมันเก่งแล้ว
แกเป่าให้ลูกยัง
เบาแล้ว
น้อง กินได้แล้วเหรอลูก
ทำไมอ่ะลูก ยังไม่ได้กัด
แกดูพี่ฟ้า ฟ้าใจร้ายกับพี่มากพี่ไปกระบี่เดือนเมษาเนาะปีนั้น ไปรับอยู่สนามบินฝนตกหนัก
แล้วที่ไปจับมรกตอ่ะ
อ่า
เลย
มันมันมันมี
เป็นอะไรกันทีมาถึงเจอแต่ฝน
โอ้
เอาดึงน้องด้วยครับหน่อยช่วยน้องหน่อยน้องอยากขึ้นฝั่งแล้วนะ
อะไรเนี่ยแม่กระเป๋าเมื่อกี้เอง น่าจะรั่วแล้ว
อ๋อแป๊บ
พ่อเพิ่งเป่าเมื่อกี้เอง
อาโปขาคุณอยู่ไหมลูก
นี่ก็หาไม่เจอเหมือนกันเห็นไหม
หิวมากหิวมาก
อ๋อนี่
เอออยู่ไหน ขอได้ลง
หิวมาก
เฮ้ยจับดีๆลูก <laughs> มันไม่ไป <laughs> มันไม่ไป
ก็รอรุ่นก่อน
โอ้ย
มันไม่ไป
มันไม่ไปไง
บ้านบ้านบ้านนี้
อ๋อมันไม่
เออ
อย่าเอาใจมือหน่อย
อ่าไปเอาไปเอาไป
ดีนะตอนดีนะ
เออจ้า
นะอีเจ๊ เจ๊น้ำนอนเจ๊น้ำนอนเจ๊น้ำนอน
นี่นี่ตรงนี้ ลอยเล่นลอยน้ำ ลอยไม่ไหว
เอาไปนี้เลยลูก
ไปปักมัน
จะเอาใจมือ
ว่า อะไรหรอก
เต้เอาแตงโมหน่อย
เอาโมยมา
เลยมันจมไปนิดนึง
ให้บอกพี่เอาให้น้อง